สวัสดีครับ ผมแจ็คจากร้าน TC Computer นะครับ วันนี้จะมาแนะนำ keyboard นะครับ เป็น Mechanical Keyboard นะครับ รุ่น mk-68 Pro นะครับ ตัวนี้นะครับ สั้นเล็กนิดเดียวนะครับ เป็น keyboard แบบ 60% นะครับ แบบนี้เลยนะครับผม สวยนะครับ รูปแบบสวยงามนะครับ ก็คือเล็กดีกระทัดรัด สำหรับคนที่แบบว่าเขาเรียก feel ไหนนะ พื้นที่ประหยัด อยากได้แบบว่าคอมมินิมอลนิดนึงนะครับ อยากได้เล็กๆนะ feel แบบ keyboard เล็กๆนะครับ ใช้งานเล่นเกมนะครับ หรือว่าแบบพวกกดสายเนี่ยครับแบบ เอ้ย PUBG เล่นสายประมาณ feel พวกนี้ครับ มันก็จะเล็กนะครับเราก็เลื่อนเมาส์นะครับ เมาส์ก็ feel เลื่อนอย่างนี้ได้นะครับ มันก็ออกจะ ได้โอเคนะครับ feel สวยดีครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวไฟให้ดูนะครับผม ไฟก็ ปรับเปลี่ยนได้เยอะเลยนะครับสำหรับคนที่ชอบไฟ RGB สวยๆนะครับ แบบนี้เลยนะครับ feel ประมาณนี้เลยนะครับ ผมว่าสวยมากเลยนะสำหรับราคาผมมองว่าราคาหลักร้อยนะครับ ประมาณปลายๆนะครับ โอเค นี่นะครับ ก็ feel มีไฟเปลี่ยนได้อย่างนี้นะครับ มืออาจจะบังนะครับ ก็ปรับได้หลายสีนะ น่าจะประมาณ 19 มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ น่าจะอยู่ประมาณสัก19 นะครับ 19 รูปแบบของการปรับไฟนะครับ feel ประมาณนี้นะครับ ของผมมันได้เป็นตัว red switch มานะครับ ก็คือในกล่องมันจะเขียนมาเลยนะครับ ว่าเราได้เป็นตัวอะไรมานะครับ ของผมได้เป็น red switch มานะครับ แบบนี้เลยนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะให้ดูมันจะมี keycap ให้เปลี่ยนอีกนะครับผมต่อมานะครับ เราจะให้ดูตัวอุปกรณ์เสริมนะครับ ตัวนี้มันจะมาพร้อมกับ keyboard เลยนะครับ นี่นะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ มันจะมี blue switch นะครับ มี blue switch นะครับ มี brown switch นะครับ แต่ในตัวของมันเองนะครับ จะเป็น red switch มาอยู่แล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ อันนี้จะเป็น brown นะครับ ต่อมานะครับ จะเป็น blue switch นะครับผม แบบนี้เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมมาให้ดูนะครับว่ามันสามารถดึงออกได้นะครับ ตัว keycap นะครับไอ้ตรงนี้ผมให้ดูไปแล้วนะครับ มันเปลี่ยนปุ่มสวิตช์ได้นะครับ อยากจะเปลี่ยนเป็น brown switch นะครับ ชอบเสียง brown switch ชอบเสียง blue switch มากกว่านะครับ ก็เอามาเปลี่ยนกันได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวให้มาดูสาย USB กันนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นสาย USB นะครับ สีทองเลยนะครับ นี่ครับเป็น Type C นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ USB ธรรมดานะครับ แบบนี้เลยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองกด feeling กันดูนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูการตั้งค่านะครับของ Driver mk-68 Pro นะครับ อันนี้สามารถปรับความสว่างไฟได้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่เลยครับ ปรับไฟความสว่างไฟได้นะครับ เพิ่มความเร็วของแสงไฟนะครับ ให้มันเป็นคลื่นที่เร็วขึ้นได้นะครับ แล้วก็ตั้งค่าปุ่มนะครับ พวกคีย์ลัดต่างๆนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็สามารถตั้งมาโครได้นะครับ โห ดีมากเลยนะ ในราคาไม่ถึงพันนะครับ ประมาณ 700-800 นะครับ ผมมองว่าปรับได้ขนาดนี้ถือว่าดีมากนะ อันนี้ก็ปรับแสง เลือกปรับแสงได้เลยนะครับ ทุกอย่างตามที่มันเป็นอย่างนี้เลยนะครับ อยากให้ดู keyboard นี่นะครับ ก็อันนี้เคยเห็นกันไหมแหละ แต่คือถ้าสมมติเราปรับ ก็ มันก็จะเป็นสีเขียวตามเลยเห็นไหมเนี่ยครับ ดีมากนะ ผมมองว่าใครที่หางบถูกๆแบบนี้นะครับตัวแนะนำเลยนะครับตัวนี้นะครับ จบเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็เท่าที่ดูก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะ ก็สามารถตั้งค่าตั้งโปรไฟล์ได้แบบว่าเราใช้คอมหลายคนเงี้ย โปรไฟล์หนึ่งของผม อีกโปรไฟล์หนึ่งของแฟนอย่างเงี้ย ก็ตั้งได้หมดนะครับ อัตราการส่ง โอ้ดีหมดเลย Windows Lock ดีแฮะ ก็ลองดูนะครับ เผื่อใครสนใจนะครับ ก็ราคาน่าจะอยู่ประมาณนี้แหละ ผมมองนะ 700-800 นะครับ ผมก็มารีวิวให้กับทาง Tsunami เขานะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับ